ทหารเรือมาค่ายวันแรกเนี่ย เดินทางกันยังไงครับ ยกอกอึ๊บสวัสดีครับทุกคนนี่คือช่อง View WaChiMali Channel ฝากกดไลค์กดกระดิ่ง กด subscribe สู่หนึ่งแสน subscriber ผมได้ กลับมาในวันพุธนี้นะผมที่จะมาพูดในเรื่องทหารใหม่เนี่ยเดินทางมาที่ค่ายหรือว่ามารายงานตัว ที่ค่ายยังไงนะผมมายังไงนั่นเองนะครับผมก็มีหลายๆคนถามมานะว่าพี่ครับวันนี้ผมไปค่ายเองได้ไหมวันที่หนึ่งมาค่ายเองได้ไหมให้พ่อแม่มาส่งได้ไหมนะครับผมอ่าอันนี้พี่ก็มาไขข้อสงสัยนะผมก่อนจะไปฟังกันเต็มๆเนี่ยฝากทุกคนช่วยกดไลค์นะครับผมกด subscribe กดกระดิ่งนะครับผมกดแชร์ให้น้องๆรุ่นต่อไปได้ทราบนะผมกดคอมเมนต์อ่ะฝากคอมเมนต์แล้วกันนะผมคอมเมนต์สิ่งที่ทุกคนเนี่ยต้องการทราบอันที่พี่ที่ทำไม่ได้อันไหนที่พี่ทำผิดพลาดไปต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผมอ่ะใครพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับผมมาค่ายยังไงในวันแรกนะครับลำดับแรกเลยนะผมเมื่อทุกคนเนี่ยจับได้ใบแดงหรือสมัครใจมาเป็นทหารนะผมทุกคนจะต้องทำการนะผมเรียกว่ารับหมายนะผมรับหมายนัดของสัสดีนะผมจากสัสดีนะผมให้ไปทำประวัติที่อำเภอหรือนะผมให้ไปรายงานตัวที่อำเภอเพื่อทำประวัตินะครับผมเมื่อทุกคนเนี่ยไปที่อำเภอสัสดีเป็นคนแจ้งเองว่าควรจะมารายงานตัวเพื่อไปเข้ากรมวันที่เท่าไหร่นะผมสัสดีเป็นคนแจ้งก่อนกี่โมงขึ้นรถที่ไหนนะครับผมมารายงานตัวกี่โมงก่อนกี่โมงนะครับผมและเมื่อทุกคนเนี่ยทราบจากสัสดีแล้วนะครับผมทุกคนจะต้องมารายงานตัวภายในวันนั้นนะผมก่อนกี่โมงที่ไหนนะครับผมและ สมมุติว่าทุกคนเนี่ยเป็นคนจังหวัดภาคอีสานนะผมภาคกลางภาคตะวันออกนะครับผมเขาก็จะให้ขึ้นรถจากตัวอำเภอนะผมแล้วแต่ว่าตัวอำเภอของทุกคนเนี่ยจะให้รถขึ้นรถมาอะไรมานะผมอาจจะเป็นอำเภอที่อยู่ใกล้กับตัวจังหวัดนะครับผมอยู่ใกล้กับศาลากลางจังหวัดนะครับผมอาจจะอยู่ไกลก็แล้วแต่นะผมบางคนอาจจะนั่งสองแถวมาเหมือนพี่นั่งสองแถวมานั่งรถกระบะมาอะไรประมาณนี้เขาก็จะสมมติว่ามีทหารเรือน้อยเขาจะให้ขึ้นรถกระบะมามีทหารบกเยอะอย่างทหารบกพันที่แล้วทหารบกนะครับผมอาจจะมีเยอะก็จะให้ขึ้นรถเมล์มานะครับผมรถทัวร์มาประมาณนี้เพื่อมาลงที่ตัวจังหวัดนะครับผมอ่าอันนี้ก็แล้วแต่นะครับผมว่าอำเภอเนี่ยจะให้ขึ้นรถอะไรมาทหารบกจะให้ขึ้นรถเมล์ทหารเรืออาจจะให้ขึ้นรถสองแถวมาอันนี้ก็แล้วแต่อันนี้เขาจัดจัดให้ฟรีนะครับผมไม่ต้องเสียค่าเดินทางอะไรเลยนะครับผมเพื่อส่งตัวมาที่ ตัวจังหวัดเพื่อเช็คจำนวนอีกทีว่าตรงตามที่หมายเกณฑ์ทหารเนี่ยเรียกตัวหรือเปล่านะผมจำนวนครบหรือเปล่ามีคนหนีหรือเปล่านะผมและเช็คอีกรอบนึงแล้วก็ทำการขึ้นรถของทางค่ายนะผมทางค่ายเนี่ยจะส่งรถของทางค่ายมาไม่ว่าจะเป็นทหารบกก็ตามทหารเรือก็ตามนะผมเขาจะส่งมานะครับผมแต่ถ้าเป็นทหาร เรือเนี่ยเขาจะมารับที่ตัวอำเภอจังหวัดแต่ถ้าเป็นทหารบกอันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาจะไปที่หน่วยที่ทุกคนเนี่ยมทบของแต่ละจังหวัดแล้วเขาอาจจะไปตรงนู้นเลยหรือเปล่านะผมแต่สำหรับทหารเรือนะเขาจะมารับที่ตัวจังหวัดนะครับศาลากลางจังหวัดนั่นเองนะผม ส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่ศาลากลางจังหวัด หลังจากนั้นจะมาส่งที่ค่ายนะผมทุกคนเนี่ย จะได้มาอยู่ที่ค่ายกรมหลวงชุมพรหรือหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินเพื่อทำการแยกต่อไปนะผมแต่สำหรับคนที่มาจากภาคใต้นะครับผมภาคใต้ให้มาอยู่ ตัวอำเภอแต่ละคนนะผมหมายเรียกเนี่ยแต่ละคนเนี่ยก็อาจจะไม่เหมือนกันนะผมบางทีคนเนี่ย อาจจะไม่ให้รอที่สนามเออสถานีรถไฟเลยนะแต่สำหรับบางคนก็จะให้ไปรายงานตัวที่อำเภอก่อนเพื่อเช็คว่ามีคนครบหรือเปล่านะมารายงานตัวครบหรือเปล่าหรือภาคใต้เนี่ยจะให้เปลี่ยนเสื้อนะผมจากชุดธรรมดาจะให้เปลี่ยนเป็นเสื้อจับหมูคือเสื้อตัวนี้ครับ นะครับผมให้เปลี่ยนเสื้อเขียนหมายเลขว่าจำนวนนี้กี่คนหมายเลขที่เสื้อของคนที่มาจากภาคใต้นะผมคือชื่อย่อจังหวัดสองตัวนะผมแล้วก็ตามด้วยหมายเลขคือหมายเลขนี้ไม่ใช่หมายเลขที่ผมบอกว่าทุกคนจะตกนยหรือตกสอรฝนะครับผมเป็นหมายเลขระบุจำนวนคนว่าคนนี้เป็นลำดับที่เท่าไหร่และเท่าไหร่นะครับผมมีสองร้อยคนคือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าถึงสองร้อยอันนี้คือหมายเลขระบุจำนวนของแต่ละจังหวัดว่ามากี่คนหลังจากขึ้นรถมาจากตัวอำเภอนะผมเขาจะให้มาส่งที่สถานีรถไฟสถานีรถไฟถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นสถานีรถไฟจังหวัดสงขลานะครับผมขึ้นรถสถานีรถไฟจังหวัดสงขลามาส่งที่สถานีรถไฟของสัตหีบหรือตัวกรุงเทพมหานครนะผมก็จะมีรถเมล์เนี่ยของทางทหารเรือเนี่ยไปรับมากครับผมทหารเรือก็จะไปรับที่สถานีรถไฟและรถแต่ละคันเนี่ยก็จะบอกว่ารถคันนี้เป็นของชุมพรรถคันนี้เป็นของพัทลุงรถคันนี้เป็นของนราธิวาสนะครับผมเขาจะแยกจังหวัดกันตามรถตามจำนวนคนนะครับผมนะครับผมก็จะมาส่งที่ค่ายกรมหลวงเช่นเดียวกันนะผมแต่ในการเดินทางของทหาร เรือที่มาจากทางภาคใต้ส่วนใหญ่เนี่ยจะมาถึงในวันที่สองนะผมเดินทางวันที่หนึ่งนั่นแหละแต่มาถึงช่วงวันที่สองของตอนบ่ายๆนะครับผมก็จะมาถึงช่วงตอนบ่ายแต่สำหรับภาคตะวัน ภาคอีสานนะผมอีสานจะมาถึงช่วงดึกของวันที่หนึ่งนะครับผมและช่วงประมาณหนองคายยโสธรบึงกาฬจะมาถึงช่วงประมาณตีหนึ่งตีสองตีสามประมาณนี้นะครับผม อ่ะเที่ยวสุดท้ายก็จะเป็นบึงกาฬนะผมช่วงประมาณตีสามถึงตีสี่ก็จะประมาณนี้นะครับผมอันนี้คือรายละเอียดเกี่ยวกับการเดินทางมาถึงค่ายนะผมถ้าใครที่จะมาค่ายเองนะครับผมค่ายเองนะครับผมให้แนะนำว่าให้มีผู้ปกครองมาส่งให้มีผู้ปกครองมาส่งไม่ใช่ว่ามาตัวคนเดียวนะผมและให้มารายงานกับทาง เจ้าหน้าที่นะผมที่รับทหารใหม่นะผมว่ามาถึงแล้วหรือให้ก่อนที่จะมาถึง ค่ายหรือว่าจะมาค่ายเนี่ยให้เราเนี่ยให้บอกพ่อแม่ว่าให้พ่อแม่เนี่ยโทรหาสัสดีนะผมหรือว่าบอกสัสดีไว้ก่อนว่าจะให้พ่อแม่มาส่งที่ค่ายเองนะผมไม่งั้นทางสัสดีอาจจะแจ้งขาดนะผมหรือแจ้งหนีทหารไปเลยก็ได้แนะนำว่าถ้าจะมาให้พ่อแม่มาส่งหรือว่ามาเองนะผมแนะนำให้มีคนมาส่งแล้วก็แจ้งกับสัสดีก่อนที่จะเดินทางก่อนหนึ่งวันหรือสองวันก็แล้วแต่ว่าทุกคนเนี่ยจะให้พ่อแม่มาส่งที่ค่ายหรือว่ามาค่ายเองนะผมเพื่อลดการ เสี่ยงที่จะข้อมูลตกหล่นในการเช็คจำนวนคน หรือว่าทำประวัติต่างๆนะครับผมอาจจะมีประวัติการหนีของเราก็ได้ครับผมแต่ถ้าทุกคนเนี่ยไม่แจ้งอาจจะมีประวัติการหนีหรือว่าการขาดหายระหว่างการเดินทางนะครับผมหรือว่าไม่ได้ส่งตัวมานะครับและข้อมูลในส่วนของการกลับบ้านหลายๆคนเนี่ยถามเข้ามาเยอะมากนะผมว่ากลับบ้านเนี่ยกลับบ้านเองได้ไหมนะผมหลายๆหน่วยนะผมหลายๆหน่วยก็จะมีการจัดนะครับผมจัดรถเมล์ไปส่งทหารที่ตัวจังหวัดที่ตัวบขสใหญ่ๆนะผมบางคนที่อยู่แถวภาคอีสานจะส่งแค่ โคราชหรือนครราชสีมานะผมหรือว่าภาคใต้ก็อาจจะส่งแค่สงขลาและให้ต่อรถไปเองนะผมแต่สำหรับคนที่อยากกลับบ้านเองหรือว่าอยากเดินทางกลับบ้านเองจะไปเที่ยวไหนต่อก็แล้วแต่นะผมอยากให้ผู้ปกครองมารับเองมากกว่านะผมเพื่อลดการนะผมหนึ่งลดการทหารหลงทางหรือว่าบางทีอาจจะ กลับบ้านไม่ถูกนะก็ลดการเพื่อไม่ให้ทหารเนี่ยอาจจะบางคนอาจจะไม่คิดหรอกอาจจะคนอาจจะหนีอะไรประมาณนี้นะผมก็อยากให้มีผู้ปกครองมารับเพื่อยืนยันว่าทหารเนี่ยกลับบ้านจริงๆไม่ได้ไปทะเลถลายที่ไหนนะครับผมถ้าใครที่อยากกลับบ้านเองนะผมในช่วงกลับบ้านเอง แนะนำว่าให้ มีผู้ปกครองมารับที่ค่ายนะครับผมแต่สำหรับคนที่ไม่ได้กลับเองนะผมก็จะมีรถเมล์ของทางค่ายไปส่งในจุดสำคัญนะผมไม่ว่าจะเป็นที่อำเภอหรือที่จังหวัดหรือที่บขสนะครับผมก็จะส่งตามนั้นนะครับแต่ส่วนใหญ่นะครับผมส่วนใหญ่คือจะมีรถจะส่งให้แต่สำหรับบางหน่วยอาจจะให้กลับเองถ้าสมาชิกหรือว่าจำนวน กำลังพลในหน่วยนั้นมีน้อยก็จะให้กลับเองนะครับผมอันนี้ก็คือรายละเอียดทั้งหมดที่มีครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับผมฝากแชร์ให้น้องๆรู้จักไปได้ทราบและฝากคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้ยกอกอึบลาไปก่อนครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับก่อนจากกันไปนะผมขอฝากคำคมประจำวันนี้นะครับผม คนฝึกไม่ท้อถ้าคนรอไม่ทิ้งขอบคุณครับ